สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาถอนเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับก็จะถอนเงินอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ บาทนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีไม่มีการลงทุนนะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท จนถึง ห้าร้อย บาทนะครับก็วิดีโอนี้มาอัปเดตการถอนเงินนะครับว่าแอปนี้ยังสามารถถอนได้อีกหรือเปล่านะครับก็ใครที่เล่นแอปนี้อยู่สำหรับคนที่ติดตามช่องของ Tech Anc แล้วก็เล่นแอปนี้อยู่นะครับก็มาดูกันว่าแอปนี้นะครับสามารถถอนเงินได้เร็วหรือเปล่านะครับปกติจะถอนเงินใช้เวลา สามถึงสี่ นาที เงินก็เข้ามาในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet แล้วนะครับตอนนี้นะครับมียอดเงินนะครับในส่วนของอ่าในส่วนของกระเป๋าตอนนี้มีอยู่ที่นะครับ อ่า สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเดี๋ยวก็ถอน ยี่สิบ บาทก็จะกลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในส่วนของวันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายนตอนนี้ยังไม่มีในส่วนของอ่ารายได้เข้ามาในส่วนของวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงิน ยี่สิบ บาทนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการกดถอนเงินกันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป Easy Cash นะครับก็ใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิป วิดีโอนี้นะครับคุณสามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็มาดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Easy Cash นะครับแอปนี้นะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการหาเงินจากการเล่นเกมแล้วก็หาเงินจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ตอนนี้มีอัปเดตใหม่ก็คือมีการเพิ่มช่องทางการหาเงินตรงนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้คือจะมีในส่วนการใส่รหัสโค้ดนะครับผมนะใครที่ยังไม่เคยใส่นะครับก็คือต้องใส่ภายในระยะเวลา สาม วันด้วยกันตรงนี้นะครับเมื่อวานผมก็ได้ลองถอนไป สองร้อย บาทครับผมวันที่ สี่ เดือนพฤศจิกายนก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับก็วันนี้นะครับก็จะลองถอนเงินอีก ยี่สิบ บาทด้วยกันนะครับสำหรับช่องของ Tech Anc นะครับใครที่ยังไม่เคยนะครับดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเลือกสอง ยี่สิบ บาทนะครับก็ต้องใช้ gem อยู่ที่ประ สองพันแปดร้อย gem ด้วยกันนะครับซึ่ง gem ตรงนี้นะครับเราสามารถหาได้จากการที่เราเล่นเกมเราใส่รหัสเชิญเพื่อนเราแนะนำเพื่อนเราดาวน์โหลดแอปแล้วก็อันนี้คือในส่วนของวิธีการหาเงินเพิ่มเติมเนาะ ก็กดที่ ยี่สิบ บาทตรงนี้นะครับผมนะกดไปปั๊บเลยนะครับ จากนั้นก็เราจะถอนไปยังบัญชีนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับแล้วก็ให้เรากดยืนยันนะครับผมเขาเขียนว่า เงินจะเข้ามาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็ต่อเมื่อนะครับมีธุรกรรมหรือมียอดการถอนเงินนั้นเยอะนะครับ ก็คือมีคนถอนเงินนั้นเยอะในช่วงเวลาที่เราถอนเงินนี้ทำให้ระบบนั้นนะครับทำให้ระบบนั้นจะทำจะถอนเงินให้แก่เรา ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่ามีคนถอนเงินน้อยก็จะทำให้การถอนเงินนั้นเร็วกว่าเดิมเนาะ กดยืนยันไปนะครับ เราถอนเงินไปเวลา วันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับเงินจะเข้ามาใช้เวลากี่นาทีตรงนี้นะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับผมนะเราก็มาดูในส่วนของวิธีการหา gem เพิ่มเติมนะครับ ก็กดตรงนี้ไปนะครับ กดไปเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของการ ทำภารกิจนะครับ ภารกิจอะไรบ้างก็จะมีภารกิจ Lucky Cash อันนี้ My Prize นะครับ Earn นะครับ Check In Hot Game นะครับอ่ะตอนนี้ผมมีอยู่ที่ศูนย์ gem นะอ่ะเดี๋ยวเราลองมา check in ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กด check in ไปนะครับ การ check in ก็จะได้รับอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น สิบเจ็ด gem หรือเปล่านะครับอ๋อสิบเจ็ด จี เอส พี นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็นะครับอ่าหรือเท่ากับประมาณ แปด gem ด้วยกันเขาเขียนไว้นะครับ อันนี้คือการเป็นการแลกเปลี่ยน gem นะ ก็คือถ้าสมมติเรามีอยู่นะ เราสามารถมาแลกเปลี่ยนได้ตรงนี้ ถ้าว่าเรามีอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน ก็มาแลกเปลี่ยน gem อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ถ้าหากว่าเรามี gem นะ ถ้าเรามีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน สามารถมาแลกเปลี่ยนได้อยู่ที่ ห้าสิบ gem ตรงนี้นะครับผมนะ ก็โอเค ประมาณนี้ในส่วนของการหาคะแนนก็วิธีการหาคะแนนอื่นๆ ก็จะมีในส่วนของ Hot Game ก็คือเป็นการ เล่นเกมหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเกมยังไม่มานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Earn นะครับ อันนี้คือเป็นการยอมรับแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็เล่นเกมนะครับ My Prize นะครับ อ่า My Prize คือของรางวัลนะครับ ก็จะมีให้เราไป ทำการนะครับล็อกอินในส่วนของแอป Shein นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Lucky Cash นะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ Lucky Cash นะครับ ตรงนี้ก็กด Got it นะครับ อ่า แล้วก็กดคลิกไปนะครับ มาดูกันว่าผมได้รับเป็น เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ในกล่องนี้คืออะไร ก็ congratulation แล้วก็ ได้รับมา เจ็ดสิบแปด บาทหรออ่าอันนี้คือเป็นในส่วนของเว็บไซต์ อันนี้เราไม่ต้องเข้าไปเนาะอ่านได้รับมาอยู่ที่ สอง จี พี เอส นะครับ จี เอส พี นะครับอ่าอันนี้คือเป็นการลุ้นนะในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็ย้อนกลับไปตรงนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ สิบแปด จี เอส พี แล้วนะครับ เท่ากับอยู่ที่ เก้าจุดห้า gem ด้วยกันนะ หรือเราก็ไปหาวิธีอื่นก็คือ Daily Task ก็คือเป็นในส่วนของการทำภารกิจรายวัน จะมีให้เรานะครับไปติดตั้งแอป Shopee แอปสีส้มเนาะ แล้วก็แอปสี ดำเหลือง แล้วก็แอปสีดำขาวตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็มาลองในส่วนของการหาวิธีนี้เป็นวิธีใหม่ของทางแอปเขาจัดไว้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้นะครับเมื่อก่อนมันไม่มีนะ มันเพิ่งมีมาใหม่ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ ขีดสามขีดคืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นการติดต่อ support นะครับ อันนี้ก็คือ ออกออกจากระบบนะ ออกออกก็คือ give up นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็นะครับตามที่เราได้ถอนไปเมื่อกี้ตอนนี้ก็ ยอดเงินเข้ามาแล้วนะครับ ยี่สิบ บาททุกคนนะก็ยังสามารถที่จะถอนเงิน ได้ไวเหมือนเดิมนะสำหรับแอปที่มีชื่อว่า Easy Cash ตรงนี้นะครับ วิธีการสร้างรายได้ก็เหมือนเดิมเลยนะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือเล่นเกมอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเกมไปเนาะ ผมมีเกมที่ผมดาวน์โหลดอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปโหลดเกมที่อยู่หน้านี้ได้เลยนะครับก็คือหน้า Discover นะครับ หน้า Discover คือเป็นหน้าของเกมต่างๆที่เขาให้เราโหลดมา แล้วก็ลองเล่นเนาะผมก็ได้ลองโหลดนะในส่วนของ เกมที่มี สาม เกมด้วยกันเนาะเกมแรก Bingo Base นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะได้รับในส่วนของเกมเยอะกว่านะครับ เราเล่นเป็นนาทีเขาจะให้เยอะกว่านะครับ ส่วนเกม Generous อันนี้คือเขาจะให้ตามเลเวลนะ ถ้าหากว่าเราขึ้นเลเวลใหม่เขาก็จะให้หนึ่งเลเวลหนึ่ง gem ด้วยกันเนาะ ส่วนเกมนี้คือเป็นเกมนี้คือเขาจะให้ตามนาทีเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ผมเล่นเกมนี้อยู่นะ อ่าผมก็จะกดคำว่า play now นะครับ แล้วก็นะครับเขาเดี๋ยวว่าถ้าเราเล่น สอง นาทีจะรับอยู่ที่หนึ่ง gem หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราก็กดที่ play ตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้คือตัวละครคือตัวนี้ที่เป็นตัวของเราเราต้องคว้าอันนี้ให้ได้นะครับ อย่าให้ตัวนี้รู้นะ ซึ่งต้องใช้วิธีไหนก็อ่ะเราลองมาเล่นกันนะครับ เราก็ต้องลากไปนะครับ แบบนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะปั๊บเลยนะรับไปเลยแค่นี้เองทุกคนนะ แล้วแบบนี้ล่ะนะครับ ก็ได้รับแล้วทุกคนนะคือได้รับคะแนนไปแล้ว แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปเล่นด่านอื่นต่อนะครับ มันเขียนว่า perfect นะ อันนี้คือเรานะต้องการรับในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไข่มุกนะ แล้วก็ห้ามโดนปูหนีบด้วยนะครับ โอเค คว้าไปเลยทุกคนนะแบบนี้เลยนะครับ ปั๊บเลย โอ้โห ง่ายๆมากทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในเลเวลที่ หก แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นไปในส่วนของ เลเวลที่ เจ็ด กันนะครับ เลเวลเจ็ดนี้ก็คือเป้าหมายของเราคือกุญแจนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าต้องทำยังไงตรงนี้ เพราะว่ากุญแจมาอยู่ที่ตัวนะครับ ตัวคน ตัวเจ้าของนะ อ่าโอเค ทุกคนได้แล้วทุกคนนะ ก็ถือว่าสำเร็จทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของการ เล่นเกมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราออกไปเลยแล้วกันเนาะ ก็อันนี้คือเกมนี้ก็คือ เป็นเกมที่ทางแอปเขาให้เราโหลดมา ก็คือชื่อว่า Thief นะครับ Puzzle เนาะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดที่ Easy Cash นะครับ อันนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะ ก็นะครับเราจะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะครับ ผมนะตาม ตามที่เขาบอกว่าเล่นไป สอง นาทีได้รับไป สาม gem ด้วยกันเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ผมน่าจะเล่นไปไม่ถึง สอง นาทีเนาะ ผมก็เลยออกมาก่อนนะครับผมนะก็ เป็นการหาคะแนนนะครับผมจากการเล่นเกมง่ายๆแบบนี้เองทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจลองไปดาวน์โหลดได้นะวันนี้ อ่ะนี่ทุกคนนะคะแนนมาแล้วนะที่เราเล่นไปเมื่อกี้ สอง นาทีนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งที่ Your App นะครับ เมื่อกี้มี เจ็ด นะ ตอนนี้น่าจะมี สิบ นะครับ เพราะว่าบวก สาม ด้วยกันตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะบวก สาม ก็ได้ สิบ เนาะและแต่เดี๋ยวถ้าเราเล่นต่อ สาม นาทีก็รับไปอีก สาม เจมด้วยกันตรงนี้นะครับ ผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมนะก็ต้องขอลาไปก่อนมาอัปเดตการถอนเงินในในแอปนี้แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของเมนูที่เพิ่มมาใหม่เมนูของการสร้างรายได้มาใหม่ด้วยกันตรงนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ